คือการเป็นนักดนตรีกลางคืนเนี่ย มันมีสถานการณ์ให้เราจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเสมอเลย นักดนตรีทุกคนเคยเจอเหตุการณ์ที่ลูกค้าไม่ให้เกียรติ เคยเจอคนหนึ่งที่แบบว่าด่าแหลกเลยว่าแบบเฮียทำไมมึงเล่นไม่ได้เพลงแค่นี้มึงเล่นไม่ได้ มีคนเมาแบบมาแย่งไมค์มาทำนิสัยไม่น่ารักมีหมดคนในร้านปาของเพี้ยงเคลี้ยงของหรือมาทำร้ายบางทีร้านอ่ะให้เราไปเล่นแต่ก็ไม่จ่ายตังค์
อืม
เป็น 4-5 เดือนก็มีถึงแม้ว่าเราจะซ้อมดีขนาดไหน ลูกค้าเสียงดัง ร้านไม่มีมอนิเตอร์ให้อะมันก็ ยากที่จะเอาอยู่อะตอนเราเรียนเราพลาดได้ แต่พอเราทำงานแล้วเราพลาดอะคนจะมองว่าเราแบบไม่มืออาชีพเลย
ใช่ครับ
คือถ้าอยากจะเป็นนักดนตรี มันก็ควรที่จะมีเพลงให้กว้างมาก ๆ เราจะเล่นดีขนาดไหน แต่ถ้าเราวางตัวไม่ดี มันก็ไม่มีใครอยากจะจ้างเราอะอันนี้มันคือปัญหาโลกแตกที่นักดนตรีต้องเจอเลยบางคนอะคือเขามีความสามารถนะ แต่พอเขาไปเจออุปกรณ์บางอย่างที่
ไม่ได้เหมาะกับเขา
ใช่
Welcome to Kitta Talk Podcast นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดคุยในหัวข้อ นักดนตรีกลางคืนครับผมสิ่งไหนครับสำคัญกว่าตอนออดิชั่นเล่นให้ดีหรือให้ตรงกับสิ่งที่คาดหวังที่อยากจะได้
จริงๆ มันควรที่จะมีทั้งสองอย่าง คือถ้าสมมติว่าเราไปออดิชั่นใช่ปะ
ครับผม
เราต้องดูให้ออกว่าความต้องการของร้านหรืองานอีเวนต์หรือคนที่จ้างเราเนี่ยเขาต้องการเพลงแบบไหน
อืม
เขาต้องการ mood and tone แบบไหน
ครับ
อ่ะทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเขาต้องการ mood and tone แบบไหนเนี่ย เราก็ต้องมาถามกับตัวเองแล้วว่าเราจะต้องซ้อมอะไรเพิ่มไหม
อืม
เราจะต้องพัฒนาจุดไหนเพิ่มอีกไหมเพื่อที่จะให้มันตอบโจทย์เขามากกว่านี้
อืมครับ
คือ การทำงานของคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้ แต่การทำงานของเราคือเรามองระยะยาวมากๆเราไม่ได้มองว่าลูกค้าจ้างเราแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวมันจะจบ
อืมครับ อืมถูกต้อง
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี ความสามารถที่ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี skill หรือความต้องการบางอย่างที่มันไปตอบโจทย์เขาอะ
ครับ
แน่นอนว่าเราจะได้ลูกค้าระยะยาวมากกว่าระยะสั้น เขาจะจ้างเราเสมอ ประมาณนั้นครับ
ครับอันนี้เห็นด้วยนะครับก็คือเราควรดูที่ระยะยาวมากกว่าที่จะเป็นระยะสั้นแล้วทำให้เขาถูกใจไปเลย โอเคครับต่อไป คุณเตรียมตัวยังไงครับในวันที่รู้ว่างานอ่ะไม่เป็นตามที่บีฟ แต่ต้องเล่นตามสถานการณ์ที่บังคับ
อันนี้มันเป็นสิ่งที่นักดนตรี ทุกคนต้องเจออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีกลางคืน หรือเป็นนักดนตรีแบบไหนก็ตามแต่
ครับ
คือมันจะต้องเกิดสถานการณ์ที่ไม่ตรงกับตามที่บีฟ for example แบบเราคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาอยากได้เพลงชิลๆฟังสบายๆนะ อารมณ์กินข้าวคลอคลอ
อ่าฮะ
แต่พอไปเกิดขึ้นในสถานการณ์จริงแล้วเนี่ย ไม่ใช่แบบนั้นเลย คือทุกคนเตรียมตัว dance เตรียมตัวโจ๊ะเตรียมตัวโยกแล้ว
อืม ถูกต้อง
เราก็แบบอ่ะ เอาละเราต้องทำยังไง สิ่งที่เราทำได้คือก็ เปลี่ยน list เพลงทั้งหมดเลยจากที่เตรียมมาสบายๆให้มันเหมาะกับบรรยากาศ แล้วก็พูดตรงๆ คือเราก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ด้วย เพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยคือ มันไม่เหมือนกับตอนเรียนนะทุกคน ตอนเราเรียนเราพลาดได้ ตอนเราเรียนคนก็จะบอกว่า ยังเด็ก มันพลาดได้เสมอ แต่พอเราทำงานแล้วเราพลาดอ่ะ
ใช่ครับ
คือคนจะมองว่าเราแบบไม่มืออาชีพเลย
ถูกต้อง
โซดังนั้นเราจะต้องเก่งเรื่องของการแก้สถานการณ์ เฉพาะหน้าให้มากๆ ประมาณนั้นครับ
สุดยอดครับผมตอนออดิชั่นเราควรแสดงความสามารถเต็มที่ไปเลยหรือว่าแค่แบบคุมสถานการณ์ได้ดี
ขึ้นอยู่ที่คนดูตอนนั้น คือเราต้องดูก่อนว่าคนดูตอนนั้นน่ะเขาต้องการอะไรมากที่สุด
อือหือ
อ่ะบางคนอย่างสมมุติว่ามาดูศิลปินท่านหนึ่งคนหนึ่ง เขาก็อยากจะดูการแสดงบางอย่างที่มันสุดจริงๆ ถูกปะไม่งั้นเขาคงจะไม่ซื้อบัตรมา
ครับผม
อ่ะแต่ถ้าอย่างเป็นนักดนตรีอย่างตามงานปกติทั่วไปอ่ะเขาก็คงอยากจะฟังเพลงที่มันเพราะๆคลอคลอให้เข้ากับบรรยากาศ so ดังนั้นคือมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าเราควรที่จะ งัดไม้ตาย งัด power ของเราออกมา หรือควรที่จะเก็บมันเอาไว้บางส่วน เพื่อที่ให้มันเข้ากับบรรยากาศ
อะไรคือความแตกต่างของการซ้อมเพื่อออดิชั่นปะทะซ้อมเพื่อแสดง
ซ้อมเพื่อออดิชั่นเนี่ยคือการเตรียมมาประมาณเพลง 2 เพลง 3 เพลง แล้วแต่ร้านว่าเขาต้องการแบบไหน ก็เลือกเพลงที่มันเหมาะกับร้าน แล้วก็เลือกเพลงที่มันเข้ากับบรรยากาศ แล้ว เราทำได้ดีที่สุด ส่วนอันนี้คือการออดิชั่น แต่ถ้าการแสดงเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องเตรียมมากกว่า 10 เพลงอยู่แล้วอะ
ถูกต้องครับ
เออ you ก็ต้องซ้อมมา you ก็ต้องแบบ practice มันออกมาให้ perfect ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ละกัน เพราะว่าในสถานการณ์จริงอย่างเงี้ย บางที่อย่างเงี้ย ร้านอาหารเขาอาจจะไม่ได้มีมิกเซอร์หรือ ลำโพงมอนิเตอร์ให้อย่างเงี้ย เราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้อย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าเราจะซ้อมดีขนาดไหน ลูกค้าเสียงดัง ร้านไม่มีมอนิเตอร์ให้อะมันก็ ยากที่จะเอาอยู่อะ สิ่งที่สำคัญคือซ้อมมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
เคยไหมที่คุณอ่ะไม่ได้ผ่านออดิชั่นเพราะเล่นดีเกินไปจนไม่เข้ากับบรรยากาศ
ไม่เคยมี moment นี้ แต่เคยมี moment ที่ เล่นแล้วไม่เหมาะกับร้าน for example นะ
อืม
เราอาจจะไปออดิชั่นร้านอาหารอีสาน แน่นอนว่าเขาก็คงจะ respect เพลงของ เพลง TikTok เพลงของก้องห้วยไร่
อืม
เพลงอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่สมมติเราอาจจะไปร้องเพลงสากลอย่างเงี้ย
ครับผม
เออ ร้องเพลงแจ๊สอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมัน make sense อยู่แล้วว่า โอเค เราไม่เหมาะกับสถานที่นี้
อืม
so คือถ้าสมมติว่า you อยากจะเป็นนักดนตรี มันก็ควรที่จะมีเพลงให้กว้างมาก ๆ เพราะว่าร้านอาหารแต่ละร้านเนี่ยเขามีสไตล์ ท
ไม่เหมือนี่กัน
ใช่ มีสไตล์ที่ไม่เหมือนกัน
ครับผม
ดังนั้นก็แนะนำว่ามีเพลงให้กว้างเข้าไว้ครับ จะช่วยได้
ก็คือแบบต้องมี memory เพลงเยอะๆฟังเยอะๆสำหรับงานดนตรีอะไรคือสร้างโอกาสระยะยาวมากกว่าการเล่นดีหรือการวางตัวดี
คำตอบอันนี้แบบ make sense มากๆ คือเราจะเล่นดีขนาดไหน แต่ถ้าเราวางตัวไม่ดี เราไปเบ่งคนอื่น
ครับผม
เราไปอีโก้ใส่คนอื่นเงี้ยมันก็ไม่มีใครอยากจะจ้างเราอะ
อืม
ในเมื่อบนตลาดเนี้ยทุกคนมีความสามารถแบบ standard หมด ทุกคนเล่นดีหมด แล้วเราจะทำยังไงให้เราเป็นเบอร์หนึ่งในใจของลูกค้า
ครับ
so ดังนั้นการวางตัวสำคัญมากๆ คือบางร้านอะถ้าพูดตรงๆครับ บางร้านเขาอาจจะไม่ได้ต้องการนักดนตรีที่แบบโอ้โหโซโล่เยอะแยะขนาดนั้น
ครับ
ไม่เขาไม่ต้องการแบบนั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีโซโล่เยอะแยะเนี่ย มันเรียกว่าเก่ง อ่ะเขารู้แค่ว่าเราร้องโน้ตตรง
ครับ
เราร้องเพลงที่ดัง เราร้องเพลงที่ติดหู อันนั้นอะในมุมมองของเจ้าของร้านอะเรียกว่าเก่ง
ถูกต้อง
อืม
อันนี้เห็นด้วยครับ เราควรมีเส้นแบ่งแค่ไหนระหว่างยืดหยุ่นให้ลูกค้ากับยืดหยุ่นในความเป็นนักดนตรีครับ
คืออย่างนี้ นักดนตรีทุกคนเคยเจอเหตุการณ์ที่ลูกค้าไม่ให้เกียรติ แบบขอเพลงนี้แล้วเราอาจจะเล่นให้เขาไม่ได้อย่างเงี้ยเขาไม่พอใจอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องมีขอบเขตให้ชัดเจนว่าโอเคเพลงนี้เราเล่นไม่ได้เราขอโทษเขาแล้วเราทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันควรที่จะเป็นณตอนนั้นให้ดีที่สุดแล้วเงี้ยถ้าเขาไม่พอใจเราก็ควรที่จะเคารพตัวเอง
อืม
แล้วก็รักตัวเองให้มากพอที่จะเดินออกจากตรงนั้น หลาย ๆ ครั้งที่มีดราม่าพี่ๆนักดนตรีใน TikTok หรือใน Facebook เนี่ยเคยเจอคนหนึ่งที่แบบว่า ด่าแบบด่าแหลกเลยว่าแบบเฮียทำไมมึงเล่นไม่ได้อะเพลงแค่นี้มึงเล่นไม่ได้ เพลงที่มึงขอกูยังไม่เคยฟังเลยแล้วกูจะเล่นได้ไงก่อน
ถูกต้องครับ
อ่ะคำตอบคือรู้ขอบเขตของตัวเองถ้าสถานการณ์ไหนไม่ใช่เราก็เดินออกมาอย่างสุภาพให้ได้มากที่สุด
ความผิดพลาดอะไรที่คุณอ่ะไม่เคยถูกเตือนล่วงหน้า จนมาเจอเอาในตอนแสดงจริง
โอเคเยอะมากๆคือการเป็นนักดนตรีกลางคืนเนี่ย มันมีสถานการณ์ให้เราจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเสมอเลยแบบ ลำโพงไม่ได้ยินบ้างลำโพงติดติดดับดับบ้างร้านอยากจะได้ให้นักดนตรีร้องเพลงเพราะแต่เครื่องเสียงมิกเซอร์แบบเก่ากึก20 ปีที่แล้วเงี้ยแล้วคือกูจะเล่นเพราะได้ไง
อันนี้รู้ <laughs> เคยเจอหลายงานเป็นอย่างนี้จริง
<laughs> ใช่
ครับ
คือ มันดนตรีนักดนตรีกลางคืนกับนักดนตรีคลาสสิกมันต่างกันคือนักดนตรีคลาสสิกคือเขาไม่จำเป็นจะต้องมีลำโพงเข้าใจปะ
ครับ อืม
แต่นักดนตรีกลางคืนอ่ะมันต้องมีลำโพงมันต้องกระจายออกมาแล้วคืออยากจะได้เพลงเพราะ
ใช่
แต่ไม่ลงทุนกับลำโพงมิกเซอร์เลย
อืม
แล้วคือกูจะเล่นเพราะยังไงก่อนคือ มันก็เล่นได้ตามความสามารถของเราณตอนนั้น
ใช่ครับ
ใช่อะไรประมาณนั้นครับ
ถ้ารู้สึกไม่โอเคกับบรรยากาศงานควรฝืนที่จะเล่นต่อหรือจะหยุดเล่นไปเลยครับ
ถ้าไม่โอเคกับบรรยากาศงานเนี่ยเราก็ควรที่จะเล่นต่อจนจบ เลย เพื่อที่ว่าเราต้อง keep connection กับลูกค้าเราไว้ คือโอเค คือเขาจ้างงานเราถูกไหมครับ แต่อย่าลืมว่าคนจ้างอ่ะคือลูกค้าของเรา เราไม่ได้ไม่โอเคกับลูกค้าของเรา แต่เราอ่ะอาจจะไม่โอเคกับคนในร้าน
อืม
ณตอนนั้น so คำตอบของผมคือ เราควรที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วก็อยู่ให้มันจบ ถ้ามันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงถึงขั้นแบบคนในร้านปาของเพี้ยงเคลี้ยงของหรือมาทำร้ายอะไรประมาณนี้ครับ ก็ควรที่จะรับผิดชอบหน้าที่ของเด็กให้จบ
คำว่าเล่นดีกับเล่นให้ลูกค้าพอใจอ่ะมันเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนกัน
อืม
คือถ้ามองในมุมมองของการทำงานเนี่ย เราควรที่จะเล่นให้ลูกค้าพอใจ ก็คือเล่นเพลงที่ลูกค้าชอบ
ครับ
เล่นเพลงที่ลูกค้าถูกใจใช่ไหมครับ แต่ถ้าในมุมมองของนักดนตรีจริงๆเนี่ย เราก็ควรที่จะเล่นให้มันดี
อืม
ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ so ดังนั้นมันขึ้นอยู่ที่บริบทว่าเราอะอยู่ในเหตุการณ์แบบไหน เราอยู่ในบริบทแบบไหน แล้วเราก็ปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์ในบริบทนั้นประมาณนั้นครับ
ช่วงเวลาไหนในคืนที่เล่นคุณรู้ทันทีว่าวันเนี้ยจะต้องเปลี่ยนแผนการเล่นแล้ว
ช่วงเวลาที่เราเตรียม list เพลงไปแล้ว สถานการณ์นั้นไม่เหมาะกับ list ที่เราเตรียมมา อย่างเช่นแบบ สมมุติว่าไปร้านร้านหนึ่ง เขาอาจจะมี private party ตั้งแต่5โมง แล้วเราขึ้นเล่นอีกที2ทุ่มอะแน่นอนว่าคนเขาก็เริ่มเมา เริ่มกลุ่มๆแล้ว เราอาจจะมาแบบเพลงสบายๆไม่ได้ละ so ดังนั้นก็ต้องเปลี่ยน
อืม
ไปเป็นเพลงที่มีจังหวะมากขึ้น เพลง dance เพลงอะไรที่มันแบบว่าสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ก่อน
อะไรคือสัญญาณว่าถึงเวลาต้องพักจากดนตรีไม่ใช่ต้องพยายามให้หนักขึ้น
สัญญาณที่เราอยากให้ทุกคนอะเริ่มกลับมาดูแลใจตัวเองก็คือว่า เราเริ่มบั่นทอนกับสิ่งที่เราเล่น เราเริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไร เริ่มดื้อกับสิ่งที่ทำเนี่ยครับ คือเราดื้อได้เราไฟได้ แต่คือบางทีก็อย่าลืมว่าสุขภาพจิตเราก็สำคัญเหมือนกัน คือนักดนตรีเด็กดนตรีทุกคนเคยเป็นว่าแบบซ้อมหนักเกินจนพัง ทุกคนเคยเป็น เราก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน so ถ้าสมมุติว่าเรายังเรียนดนตรีอยู่ แล้วเรายังมีเวลาที่แบบพักได้บ้างเล็กๆน้อยๆอ่ะเราก็ควรที่จะพักมันสักหน่อยสักวันสองวันแล้วกลับมาฟื้นใหม่ ที่ไม่ใช่แบบตะบี้ตะบันซ้อมแล้วแบบ ก็พังอยู่ดีไง
อืม
คืออย่าลืมว่าสุขภาพจิตสำคัญไม่แพ้กันกับความสามารถที่คุณอยากจะมีเลย
เคยไหมที่เล่นอยู่แล้วมีคนเมาขึ้นมาร้องเพลงด้วยจัดการยังไงให้ไม่เสียบรรยากาศครับผม
ปกติมากทุกคนเคยเจอ มีคนเมาแบบมาแย่งไมค์มาทำนิสัยไม่น่ารักมีหมด วิธีการจัดการก็คือปล่อยเขา ปล่อยเขาให้เขาเล่นในให้เขาร้องในสิ่งที่เขาอยากร้อง แต่ถ้าสมมุติว่าร้องแล้วมันไม่ happy เดี๋ยวจะมีพี่พนักงาน เดี๋ยวจะมีพี่ผู้จัดการอะมาเรียกเขาลงเอง เราไม่ต้องทำอะไรครับ
อืมครับ
เราทำหน้าที่ของเราให้ดี ถ้าเหตุการณ์ที่มันไม่ดีเกิดขึ้นแล้วผู้จัดการเขามองแล้วรู้แล้วว่า ไม่ได้ ลูกค้าโต๊ะอื่นไม่ happy ใช่
แล้วเขาจะมาจัดการเอง
เดี๋ยวเขาจะมาจัดการเอง
อืมเคยรับงานที่รู้ว่าตัวเองอ่ะไม่อยากเล่นแต่ต้องไปเล่นไหมครับ
เยอะมาก คือพูดก่อนว่าเราไม่ได้เริ่มต้นจากการที่เรามีเงิน
ครับ
แน่นอนว่าเราก็ต้องรับงานในที่ที่เราไม่อยากเล่น
อืม
รับงานในที่ที่มันไม่เหมาะกับสไตล์เรา แต่เราต้อง พยายามทำให้ตัวเราเอง หรือ list เพลงของเราเหมาะกับเขา so เรื่องปกติ ถ้าเรายังทำงานเพื่อเงินอยู่ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีฐานะทางการเงิน หรือเตรียมตัววางแผนทางการเงินมาให้ดีแล้วเนี่ย เราจะสามารถสแกนหรือเลือกงานได้ว่าโอเค อันเนี้ยไม่เหมาะกับเรานะ เราขอผ่านก่อน อันนี้เหมาะกับเรานะ เรารับงานเขา ประมาณนั้น
อืมทำไมร้านที่เล่นบางร้านถึงชอบจ่ายเงินช้าแล้วคุณแก้ไขปัญหายังไงครับ
จริงๆ มันก็มีหลาย ๆ ร้านที่เขา วางระบบการเงิน อย่างเช่นแบบเขาอาจจะไม่ได้จ่ายเป็นครั้งครั้งให้กับนักดนตรีแต่เขาอาจจะจ่ายเป็นรายเดือน หรืออาจจะจ่ายเป็นแบบ2 สัปดาห์จ่ายทีอะไรเงี้ยครับ คือบางครั้งอ่ะมันก็จะมีกรณีที่ร้านไม่มีตังค์ร้านหมุนเงินไม่ทัน
ครับ
อ่ะเขาก็จะแบบเดี๋ยวรอเงินก้อนนี้เข้ามาก่อนเราค่อยจ่ายให้นักดนตรี หรือบางร้านเนี้ยเขาต้องการให้มันเป็นระบบจริง
ครับ
ๆ ว่าแบบเงินจะเข้าเราทุกวันที่ 15 นะแล้วบัญชีก็จะต้องตัดยอดตั้งแต่วันที่เราเล่น
อืม ครับ
ตั้งแต่วันที่สมมติวันที่2อะไรเงี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละร้าน แล้วเงื่อนไขของแต่ละร้าน เราก็ต้องดูให้ดีว่าเรารับได้หรือเปล่า
อืม
บางทีร้านอ่ะให้เราไปเล่น แต่ก็ไม่จ่ายตังค์ เป็น4-5 เดือนก็มีนักดนตรีก็เคยเจอ
เราจะดูยังไงว่าร้านที่เราจะเล่นมันเหมาะกับสไตล์ของเรา
จริง ๆ ดูไม่ยาก แต่ก่อนที่จะรู้ว่าร้านไหนเหมาะกับเราอะเราต้องรู้ก่อนว่าเราเหมาะกับร้านไหน อย่างเช่น บางคนชอบร้องเพลงสากล อ่ะถนัดเพลงสากลใช่ไหมครับ
ครับ
easy listening ฟังสบายๆ แน่นอนว่าเขาก็จะต้องไปร้านอาหารที่ high end นิดนึง
ครับ
ไปร้านอาหารที่มีฝรั่งเยอะๆ ถูกไหมครับ
ครับผม
ไปร้านอาจจะเป็นใจกลางแถวแถวสุขุมวิทสีลมทองหล่ออะไรประมาณเนี้ย ก็คือมันจะเป็นพื้นที่ ที่เหมาะกับเขาที่มีร้านอาหารที่รองรับเขาแต่
ครับ
for example ถ้าสมมุติว่าเราชอบร้องเพลงไทย เราชอบร้องเพลง ตลาดทั่วไป
ครับ
ที่เน้นเป็นเพลงไทย แน่นอนว่าบาร์รัชดา รัชโย หรือท่าช้างใดๆเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเหมาะกับเราเหมือนกัน
ครับ ครับผม
คือก่อนที่จะหาว่าร้านไหนเหมาะกับเรา เราต้องรู้ก่อนว่าเราอะชอบ หรือเราเล่นแนวไหนแล้วมันดีที่สุด
การที่เราจะโดนยกเลิกเล่นร้าน มีปัจจัยอะไรบ้างครับ
การที่ร้านจะ cancel เราเนี่ย มันมีค่อนข้าง หลายปัจจัย แต่จะยกตัวอย่างให้ฟังคือหนึ่งเลย วันนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอย่างเช่นแผ่นดินไหวเงี้ยแน่นอนมันก็ต้องโดนยกเลิกถูกไหม
อืม ครับผม
สองฝนตก พวกร้านที่เป็นร้าน rooftop อะไรเงี้ย
ครับ
เวลาฝนตกแน่นอนว่าเขาไม่มีลูกค้าสถานที่เปียกเราก็ไปเล่นกับเขาไม่ได้
ครับผม
สามเขาอาจจะไม่ happy กับการที่เราเล่นร้านเขาแล้วเนี่ยเขาก็เลย cancel เรา
อืม
แล้วเขาก็เอานักดนตรีมาแทนก็มีอยู่ประมาณเนี้ยครับปัจจัยประมาณนี้
ควรจะจัด list เพลงยังไงให้เหมาะกับร้านครับผม
อย่างแรกเราก็ต้องดู ร้านก่อนว่าร้านเป็นแบบไหน
อืม
ร้านเขา interior ประมาณไหนเขาตกแต่งร้านเป็นยังไงถ้าสมมติว่าร้านเป็นแบบร้านอาหารมินิมอล อ่ะเราก็มีข้อมูลระดับหนึ่งแล้วสองคือดูว่าลูกค้าเขาเป็นใคร ลูกค้าเขาเป็นกลุ่ม Gen Y เปล่า
อืม
อ่ะถ้า Gen Y ก็ต้องเล่นเพลง 90 ถูกไหม
ครับผม
Gen Y Gen เขาเรียกว่าอะไร Baby Boomer เนี่ยก็ต้องเล่นเพลงแบบ
อาๆครับ
เก่าๆหน่อยหรือลูกค้าเป็นกลุ่ม Gen Z
อืม
แน่นอนก็ Three Man Down Tilly Birds หรือ YOUNGOHM อะไรพวกนี้เราก็ต้องเตรียมมาให้ดีคือ
ครับผม
ดู การตกแต่งของร้านดูลูกค้าของร้านแล้วก็ดูเพลงฟังจากเพลงที่เขาเปิดก็ได้ร้านทุกร้านต้องเปิดเพลงอยู่แล้ว
ครับผม
ดูว่าเขาเปิดเพลงแนวไหนเราก็เล่นเพลงแนวนั้นแหละครับ
อาชีพนักดนตรีกลางคืนสามารถเป็นอาชีพที่มั่นคงได้ไหมครับ
จริงๆอาชีพนักดนตรีกลางคืนเนี่ยมันคือฟรีแลนซ์อย่างหนึ่ง
อืม
อ่ะเราไม่ได้ทำเป็นแบบสัญญาว่าแบบร้าน A จะ จ้างเราสัญญา1 ปีไม่แบบนั้น คือ step เนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าเราไป audition ร้านนี้ร้านนี้โอเคกับเราแล้วให้เราเล่น
ครับ
แล้วเราไม่รู้เลยว่าเขาจะเอาเราออกเมื่อไหร่ เขาอาจจะแบบอีกเดือนหน้าเขาไม่ชอบเราเล่นแล้วเขาก็เอาออกหรืออีก2-3 เดือนมีนักดนตรีที่ดีกว่าเรา เขาก็จะแบบเอาเราออกแล้วก็ดึงนักดนตรีคนนี้เข้ามา
ครับ
ดังนั้นถามว่ามันมั่นคงไหม มัน
ไม่มั่นคง100%เนาะ
ใช่ มันเหมือนมันก็คือฟรีแลนซ์นะครับ
ครับ
รายได้เยอะ รายได้ก็พอประมาณอ่ะอยู่ได้ใช้คำว่าอยู่ได้
ครับ
แต่ถามว่ามั่นคงไหมมันขึ้นอยู่ที่คุณภาพของคุณอะว่าแบบอยู่เล่นอยู่เล่นออกมาดีแค่ไหนอยู่เล่นแล้วลูกค้าชอบไหมลูกค้าเขาซื้ออยู่ซ้ำเปล่า คือถ้าอยู่เล่นออกมาดีอยู่เล่นตอบโจทย์มันก็สามารถที่จะเป็นอาชีพที่มั่นคงได้แต่หรือว่าอาชีพนักดนตรีกลางคืนนะครับ
ครับ
มันมีเวลาจำกัดของมัน
อืม
แน่นอนว่าเราทำงานกลางคืนอะแล้วเรานอนดึกอะ
ครับ
มันเรื่องสุขภาพร่างกายเงี้ยเราต้องเอาไปแลกอะแล้ว
ครับ
ก็ต้องมันก็มีอายุของมันอะสังเกตดีๆนักดนตรีกลางคืนไม่ค่อยมีคนอายุ40-50ยังจะทำอาชีพนี้อยู่
ครับ
มันมีนะแต่มันน้อยก็ประมาณนั้นครับไม่ได้มั่นคงขนาดนั้น
ครับผม เคยเจอลูกค้าไม่น่ารักไหมครับแล้วผ่านมาได้ยังไง
เยอะแยะมากมายลูกค้าไม่น่ารักอะมีเยอะมากแต่ลูกค้าน่ารักก็มีลูกค้าที่แบบ respect เราน่ารักกับเราแบบก็มีเยอะมากๆเช่นกันถามว่าผ่านมาได้ยังไงปัจจัยที่ทำให้เราผ่านมันมาได้คือนอบน้อมแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรไหลลื่นไปตามสถานการณ์คือเราอยู่ในคือถ้าพูดตรงๆว่านักดนตรีก็คือพนักงานคนหนึ่งที่อยู่ในร้านอาหาร
ครับผม ครับ
แล้วหน้าที่ของพนักงานคืออะไรครับ หน้าที่ของพนักงานคือเราต้องบริการลูกค้าให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะตอนนั้นถูกต้องไหมครับ
บริการ ครับผม
so ดังนั้นเราก็บริการให้ดีที่สุดทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วเราก็จะผ่านมันไปได้ ถึงแม้ว่าใจเราจะแบบไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเสียงในหัว
เออ
เสียงในหัว
แต่ห้ามแพ้เสียงในหัวเด็ดขาดนะ
ถูกต้อง
เราทำงานบริการเราห้ามแพ้เสียงในหัวตัวเองครับ
ปัญหาโลกแตกเลยครับที่ไม่มีวันแก้มันได้สำหรับนักดนตรีกลางคืนคืออะไร
<sighs> เครื่องเสียงที่ร้าน
อืม
<laughs> เอาจริงนะ แบบไม่ว่าเราจะซ้อมดีขนาดไหนอะทุกคน
ครับ
ไม่ว่าเราจะซ้อมแบบ perfect มากเลย แต่เครื่องเสียงติดติดดับดับๆ เครื่องเสียงแบบปรับแล้วมัน
ไม่ได้สักที
มันแปลกๆอะแล้วด้วยความที่หลาย ๆ ร้านอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้มี sound en ที่จะคอยดูเรื่องเสียงให้เราต้องมาปรับเองเงี้ย
ครับ
บางทีแบบเราก็ปรับไม่ได้ดีเท่า sound en เพราะว่าเราอยู่ในหมวดนักดนตรีใช่ไหมครับ
ครับผม
อันเนี้ยมันคือปัญหาโลกแตกที่นักดนตรีต้องเจอเลยบางคนอ่ะ คือเขามีความสามารถนะ แต่พอเขาไปเจออุปกรณ์บางอย่างที่
มันไม่ได้เหมาะกับเขา
ใช่
สำหรับวันนี้นะครับ Kitta Talk Podcast ก็จบไปเรียบร้อยแล้วครับถ้าใครอยากฟังเรื่องราวดีๆก็รอติดตามใน EP ต่อไปครับผม
ก็ขอขอบคุณสถานที่เย็นดีฮับด้วยนะครับ ที่เปิดโอกาสให้เราได้มาทำ Ice Park Podcast ก็ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้โฆษณาที่นี่ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะมา Ice Park แล้วก็อยากจะมีบรรยากาศชิลๆ สงบๆ แบบ private ก็มาได้ที่เย็นดีฮับสายไหม 37 นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม
ถูกต้องครับ ไว้เจอกันครับ